ไอ
ไปยืนตรงนั้น
คุณคุณอะไรของคุณ
ก็เปิด
คุณไล่ผมลงรถทำไม ไล่ทำไม
กูให้ยืนตรงนั้น
ไล่ทำไม อะไรอะไรอยากตกงานเหรอคุณอะอะไรของมาคุณหาเรื่องผมทำไม
นี่ไปลงรถเลยกูไม่สนหรอกกูก็เปิดแมสบนรถเป็นคุยอะไร
อะไร อะไรอะไร เอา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 อะไร
ไปยืนตรงโน้นเลย
อะไร ไม่ลงด้วยไอ้เหี้ยลงบ้านยังไม่ลงเลยไหม
ใครบอกมาใครบอกให้มึงมาบอกให้ไปยืนโน้น
ทำไมมันหาเรื่องเหรอ
เอาไปยืนเขามึงยืนห่างๆเขามึงอะ
มาอำนาจจากไหนผมขึ้นรถเป็นร้อยเที่ยวคุณมีปัญหา
อย่ามาชี้หน้า ต่อยหน้าแม่งเลย
เอาดิ เอาดิ อยากตกงานเหรอ
มึงไปยืนโน่นเลย
ไม่
เราตัวเชื้อโรค
อยากตกงานเหรอ
ไม่กลัวกูไม่กลัวหรอกเดี๋ยวกูกลัวไง
หกสองห้าศูนย์เบอร์สี่สี่ ออกรังสิต
ไปไปยืนโน่นเลย
ยี่สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
มึงออกไปได้ออกมาเปิดไม้บนรถที่ผู้โดยสารอยู่นี่เต็มไปหมดมึงมาชี้หน้า
เขาประกาศตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมปีนี้แล้ว
เอาไง
เขาไม่บังคับ คุณอย่ามาใช้กฎหมู่กับผม
ไม่
อะไร
อย่ามาชี้หน้านะ
อย่ามาทำเป็นกลาง ผมเป็นผู้โดยสาร
ใช่ไปยืนโน่น
ผมจ่ายค่าโดยสารให้คุณ
จ่ายตอนไหนยังไม่ได้
คุณมีราคาเก็บค่าโดยสาร
ยังไม่ได้เก็บสักบาท ยังไม่ได้เก็บสักบาทด้วย บอกไปเลยยังไม่ได้เก็บสักบาทด้วย คุณมาเปิดไม้บนรถผมให้คุณลง
รถคุณเหรอ รถบริษัทกิจสุนทร
แล้วไง
คุณเป็นพนักงาน
พนักงาน
คุณต้องปฏิบัติหน้าที่ถูกต้อง
แล้วแมสไม่ปิดอะขึ้นมาได้ยังไง
ผมขึ้นรถเมล์เป็นร้อยเที่ยว คุณมีปัญหาอยู่คนเดียว
แอบขึ้นนะดิ แอบขึ้นรถเขาอะดิแมสก็ไม่ปิด
ผมจ่ายค่าโดยสารทุกครั้ง
แล้วแมสไม่ปิดอะ
ทำไมคุณไม่เก็บค่าโดยสาร
ลองถ่ายลองถ่ายตัวเองมั่งดิว่าคุณปิดไหมปิดไหม
ผมไม่ใส่ มันเป็นสิทธิ์ของผม
เออ อ่าก็เรื่องของคุณอันนี้คุณขึ้นไม่ได้รถเมล์ที่สาธารณะ
แล้วคุณหาเรื่องผมทำไม
ที่สาธารณะคุณไม่สมควรมาขึ้นมาขึ้นบนรถด้วย
ที่สาธารณะรถเมล์และที่สาธารณะสมบัติของสาธารณะ แล้วคุณเป็นอะไร
พูดโง่ๆดีเนาะตอนไปพูดแบบโง่ๆเนี่ย
อะไรของคุณ
ที่ส่วนรวมคุณมาทำอย่างนี้อะนะ
ที่สาธารณะที่สุดรวมตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมแล้วครับ
ก็มาอ้างบอกให้ปิดตั้งนานแล้ว
คุณอยากตกงานจริงๆใช่ไหมผมถามดิ
เอาก็แล้วก็ลองไปถามดูดิกฎหมายเขาว่าไง ในที่สาธารณะเขาให้ปิดไหม
ไม่ให้ใส่แล้วตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคม
เขาไม่ได้เอ่ยเขาไม่เคยพูดเลย
อ้าวคุณตกข่าวเหรอวะ คุณตกข่าวแล้วเนี่ย
ไม่ตกข่าว
เดี๋ยวผมลงนะเปิดประตูให้ผมหน่อย
ไปยืนปากกระจกรถเขาบอกให้ไปยืนโน่นก็ไม่ยืน
ไอ้เหี้ยหาเรื่องเขาไปทั่วเลย
ยืนยืนปากกระจกรถเขาด้วย
ขอให้ตกตกงานนะ ตกงาน ตกงาน ตกงาน
คันนี้แหละเขาประจำอยู่ เขาทำงานมานานแล้วนะ เขาเป็นคนดีนะ เขาไม่เคยเลย
ตรงนู้นมันจะแคบ แคบกว่าแคบกว่าอันนี้
อืม อันนี้เป็นรถแอร์ใช่ไหม
รถแอร์ครับ
พูดเล่าให้นายท่าฟัง
ว่า
ก็ถามอยู่ว่าเป็นยังไงยังไง เขาก็บอกว่าคนขับน่ะเขาเมา โอ้ยไอ้ไม่ใช่ ไอ้คนโดยสารคนนั้นเขาเมา
อืม
แล้วผู้โดยสารด้วยกันน่ะ เขาก็บอกว่าให้ใส่แมสบอกให้กระเป๋าไปบอก แต่เขาไม่ยอมนั่นแหละ ก็เลยได้เถียงกับกระเป๋า
อืม ก็คือ
คน คนโดยสารน่ะ เขาไม่คนที่เมาน่ะ เขาไม่ยอมไง
คือผู้ผู้โดยสารเนี่ยเมา
เมา
เมาแล้วก็ขึ้นคือรถเราไป
ขึ้นรถเราไปแต่ไม่ใส่แมส
อืม แต่ไม่ยอมใส่แมส
แต่ผู้โดยสารที่อยู่ด้วยกันน่ะ
คน
เขาบอกให้กระเป๋าไปบอกให้ใส่แมส
อ๋อ ไปคือผู้โดยสารคนอื่นๆเนี่ย
จ้า
เขาก็เขาก็บอกกับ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 เป๋าว่า
บอกพนักงานประจำรถ
กับพนังเอ่อกระเป๋าน่ะ
ฟังนะ บอกว่าเอ้ยพี่ไปไปบอกเขาหน่อยว่าให้ใส่แมสหน่อย
จ้า
แล้วขึ้นจากไหนไปไหนครับ
อืม
ขึ้นจากไหนลงไหนวะเราก็ไม่ได้ถามตรงนี้
รู้แต่มีผู้โดยสารมาบอกให้
อืม
มาพูดให้ฟัง อืม
อืม
เพราะเรานั่งอยู่ตรงนี้เนาะ
แล้ว แล้วในเรื่องมาตรมาตรการนี่คือเราก็
มันต้องใส่
จะจะจะต้องใส่อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใส่เพราะ
อืม
อืม
มันรถสาธารณะ
อ๋อใช่
แล้วมันเป็นที่แคบ แล้วก็เป็นรถแอร์
อือฮึ อ๋อเป็นรถแอร์ด้วย
จ้ะ
อืม
มันไม่มีประตูมันไม่ใช่รถร้อนแบบนี้นะ
อ๋อเราเราเราก็กำกำชับ
มัน มัน มันก็ต้องใส่อะนะ
เราก็กำชับพนักงานทุกทุกๆคนนะว่า
ทุกคนว่าใส่แมส
อืม ให้ใส่แมสด้วย
ตามหลักอะ อืม
ผู้โดยสารด้วย
มันผู้โดยสารน่ะทุกคนน่ะต้องใส่แมส
ใช่
แล้วทางบริษัทเออบริษัทดูว่าเสียหายไหมหรือว่าทางอ่าพนักงานดูว่าเสียหายไหมจากกรณีนี้
อืม
โอ้ยเราก็บอกไม่ถูกเนาะ
ก็
อืม
แต่ตามหลักแล้วคือต้องใส่แมสเนาะ
จะต้องต้องใส่แมสอะนะ
มันมันมันเป็นที่คับแคบ
ที่ครับแคบแล้วเป็นเป็นรถแอร์ด้วย
อากาศไม่ถ่ายไม่เท
เป็นรถแอร์ด้วย
เป็นรถแอร์ แล้วสาธารณะ
อือฮึ
อืม
มีคนหลายคนอยู่ร่วมกัน
ครับ
ทุกคนเขาก็ต้องการจะปลอดภัยไหม
ใช่ครับ อืมก็
คุณไม่ใส่ฉันไม่ใส่เขาก็ไม่ดีใจแล้วเนาะโรคปอดโรค
อืม
อะไรสารพัดเนาะ
ก็เห็นทุก
อากาศหนาวด้วย
ก็เห็นทุกทุกทุกคนเขาก็ใส่กันนะนะ
ทุกคนเขาใส่
อืม
แล้วแล้วแล้วจะคิดว่ายังไงล่ะแบบเนี้ย ทุกทุกคนน่ะรถแอร์เขาให้ใส่ทั้งนั้นเนี่ย
ใช่ครับ
แต่เขาเมาเขาก็พูดไม่รู้เรื่องอะเนาะ
อ๋อ ก็คือผู้ผู้โดยสารเนี่ยเมา
อืม ก็บอกกันไม่รู้เรื่อง
บอกอ๋อบอกกันคุยกันหมดกัน
ก็กลางอะไรกันเถียงกัน
ก็เถียงกันไปก็เถียงกันมาเนี่ยนะ
ประมาณนั้น จ้ะแต่ผู้โดยสารคนอื่นเขาก็ไม่พอใจแล้วเนาะไม่ใส่แมส
แล้วทาง เออเขาได้มาบอกกับพี่ไหมครับว่า
เขาก็บอกเขาก็บอก แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้ก็แล้วไปไง
อืม
เขาก็เล่าให้ฟัง
อ๋อแล้ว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 อย่างนี้เราได้ตักเตือนพนักงานคนนี้ไปไหมครับ
ก็ยังเพิ่งรู้เรื่อง
อ๋อ
จ้ะ
แต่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 เราก็จะ
แต่บริษัทเขาก็ต้องเรียกอยู่แล้วล่ะ
อ๋อว่าไปไปตักเตือนคำพูดคำจา
อืมแต่นี่ในท่านี่ก็ก็คือมีเรื่องอะไรเขาก็เรียกเตือนอยู่แล้วแหละ
ครับ อืม
อบรมอยู่แล้วแหละ ใช่ไหม
อืม ครับ
เออแต่ถ้าเป็นในท่านายท่าก็ว่าความถูกต้องมันก็ ต้องใส่แมสนะนะ
ครับพี่
รถสาธารณะ
อืม
ก็เท่านี้แหละ
อืม
มีแจกให้
อ๋อใน
กระเป๋าเขาเตรียมไว้เลยให้ขอได้
อ๋อใน
มี
ในรถแต่ละคันเนี่ยนะมี
ค่ะ อยู่หน้ารถแอร์แต่ทุกคันอ่ะ
อืม ใครจะมาขอก็ได้
ได้ถ้าคนไม่มีเขาแจกเลย
ถ้าคนไม่มาอืม
คือว่าถ้าสมมติว่าคุณขึ้นรถไม่ใส่
ครับ
เขาก็เอาเก็บไปให้ใส่อะ
บอกว่าพี่เอาแมสครับอย่างเงี้ยนะใช่ปะ
ค่ะ
อืม
คือมันเป็นรถแอร์มันเป็นที่แคบ
ครับ
มันต้องช่วยกันรักษาใช่ไหม
อืม
ก็นั่นแหละบริ
ว่า
ก็บริษัทเขาก็
มี
ต้องให้ใส่
มีบริการให้กับ
ใช่
คนคนที่ไม่มีแมสอยู่แล้วนะ
ค่ะให้ค่ะยอมใส่ แต่บางคนเขาก็ไม่ยอมเนาะ
คือเราเรามีให้ผู้โดยสาร
ใช่ครับจะซื้อไว้ตลอด
อืมถ้า
จะมีจะมีแมสคือถ้าเกิดผู้โดยสารไม่มีแมสเราก็มีแมสให้
อืม
บางทีเด็กเด็กมันเยอะไงเด็กนักเรียนอ่ะ
อ๋อ ครับ อ๋อ เราก็มีแมสให้ใครมาขอก็ให้ ถ้าไม่
ใช่ครับบางทีบางบางทีอ่าพี่ขึ้นมาพี่ไม่มี
ถ้าผู้โดยสารไม่มี ครับ
ผมก็จะให้กระเป๋าเนี่ยเอาแมสไปให้ผู้โดยสาร
อืม เพราะว่ามันเป็นรถแอร์ด้วยนะ
ใช่ใช่แล้วคนบางทีคนส่วนรวมอ่ะ
คนมันขึ้นเยอะ ใช่อืม
ใช่ครับ
ใจเขาใจเรานะพี่นะ
ครับผม
โอเคครับ
แต่ว่าโดยปกติแล้วคนส่วนใหญ่เขาก็จะรู้ว่าเนาะเขาก็จะมีมีใส่มาปกติส่วนน้อย
อันนี้ไว้ไว้สำหรับผู้โดยสาร
ใช่ค่ะ ไว้สำหรับผู้โดยสารเผื่อเอาไว้เผื่อใครที่แบบ ไม่มีลืมขาดหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือแบบเด็กๆ.